ก็สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีมังกรทุกๆท่านด้วยนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2564 กันแล้ว และในเดือนนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงกับชาวมังกรครั้งสำคัญเลยแหละครับ แล้วก็จะเป็นไปในแนวทางที่ดีด้วยนะ ก่อนอื่นก็มาดูที่ดาวพระเสาร์กันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นดาว เจ้าชะตาวาสนาของชาวมังกรกันก่อนเนาะ ดาวพระเสาร์นั้นยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนเกิดอยู่นะครับ อยู่ในลัคนาเกิดอยู่ ถึงแม้ว่าช่วงตั้งแต่ประมาณพฤษภาคมเนี่ยไปจนถึงกันยายนนั้น นะครับ ดาวพระเสาร์ก็อาจจะมีการโคจรวิปริตผิดแปลกไปบ้างนะครับ ก็อาจจะส่งผล ให้เกิดความผันผวนกับชาวมังกรในหลายๆด้านอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็คงจะ เกิดความลังเลสงสัยในวิถีทางเดินของตัวเองในวิถีทางที่ตัวเองเลือกอยู่ว่ามันถูกหรือว่ามันผิดนะครับ มันจะเป็นในลักษณะของความคิดเนาะโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองคนรักหรือแม้แต่หุ้นส่วนทางธุรกิจเองก็ตามนะ พอขยับเข้ามาช่วงตุลาคมนะครับ ก็ดูเหมือนจะจับหลักจับทิศทางอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะมีแสงมีโอกาสส่องสว่างเข้ามาให้เกิดความหวังนะครับ ในเรื่องของความคิดนะ สาเหตุก็เพราะว่าดาวพระเสาร์ดาววาสนานั้นท่านหันกลับมาโคจรเป็นปกติแล้วนะครับ หลายๆอย่างก็จะดูดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็จะยังไม่เต็มที่นะครับ ยังคงมีความจุกจิกอยู่ในหลายๆด้านหลายๆมุมอยู่ โดยเฉพาะ เรื่องของความสัมพันธ์และก็การสนับสนุนที่ยังไม่ได้ดั่งใจของเจ้าชะตาอยู่นั่นเองนะครับ แต่พอขยับเข้ามาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวพฤหัสซึ่งมาจากเรือนสหัชชะและวินาศนั้น ก็จะทำการโคจรย้ายออกจากดาวพระเสาร์นะครับ ซึ่งก็เป็นดาววาสนาของเจ้าชะตานั่นเอง ก็จะทำให้เรือนชะตาเกิด หรือว่าลัคนาเกิดของชาวมังกรนั้นเหลือแต่เพียงดาวพระเสาร์ดวงเดียวไม่มีอะไรมาบดบังนะครับ ก็จะส่องสว่างเปล่งเจิดจรัสแห่งความเป็นเกษตราธิบดีออกมาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ อันดับแรกเลยในเดือนนี้นะ พญามังกรจะลืมตาตื่นขึ้นแล้วนะครับ ปัญหาความกังวลความอึดอัดใจต่างๆจะหายไปนะครับ ปัญหาที่มันเคยคาราคาซังแก้ไม่ตกคิดไม่ตกในช่วงที่ผ่านมา ก็จะเป็นอันทุเราเบาบางลงไปนะ สถานการณ์โดยรวม ก็เอาเป็นว่ามันจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยเนาะเพราะว่าดาวพระเสาร์ดาววาสนานั้นท่านเป็นถึง1ใน3ตรีเทพใหญ่ที่มีมวลแมสขนาดใหญ่นะครับ แต่ที่แน่ๆความโชคดีต่างๆ ทั้งเรื่องของโอกาส เรื่องของเงินเรื่องของความรักก็จะเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งนะครับ อีกทั้งสุภเคราะห์นะครับ อย่างดาวพฤหัสและก็ดาวพระศุกร์เอง ก็ขนาบหน้าหลังต่อลัคนาเกิดของชาวมังกรนะครับ ดังนั้นเดือนนี้มังกรก็จะได้รับการอุ้มสมช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างเป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่กับผู้ครองคนรักหรือแม้แต่กับหุ้นส่วนคู่สัญญาเองก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าภาระที่กำลังแบกอยู่หรือว่ารับผิดชอบอยู่นั้นมันดูเหมือนจะยังคงหนักอยู่นะครับ แต่มังกรก็จะรู้สึกว่า ใจมันชื้นขึ้นมาบ้างเนาะ แล้วก็การที่ดาวพฤหัสนั้นท่านเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อีกหนึ่งดวงนะครับ ก็เป็นถึง1ใน3ตรีเทพเช่นกันกับดาวพระเสาร์ดาววาสนา การที่ดาวพฤหัสท่านโคจรกลับเข้ามาอยู่ในเรือนของการเงินนั้น ก็ต้องบอกกับชาวมังกรว่า พฤศจิกายนนะครับ การเงินจะโดดเด่นมาก และไหนจะโยกเกณฑ์ระหว่างดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววาสนากับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการเงินนะครับ และพระราหูดาวการเงินเองก็ไปได้อุดมเกณฑ์มาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 63 ที่ผ่านมานู่นนะครับ ดาวการเงินได้อุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนปุตตะนั้น แน่นอนล่ะครับก็มักจะได้เงินเข้ากระเป๋าแบบง่ายๆอยู่นะครับ เช่นการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง การพนันขันต่อ หรือแม้แต่การกินเปล่า ก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ จะมีคนเอาเงินมาให้แบบ อุปถัมภ์คุณอยู่เรื่อยๆนะครับ และยังรวมไปถึงเงิน ค่าสินน้ำใจนะครับต่างๆ หรือว่า ด้วยโชคเราเนี้ยนะครับ ก็จะมีเข้ามาอยู่เนืองๆนั่นแหละครับ แต่ก็อาจจะมีกระตุกกระตักอยู่บ้างในช่วงที่ดาวพระเสาร์ท่านเดินวิปริตในช่วงที่ผม กล่าวมาช่วงต้นๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เกณฑ์ของความผันผวนมันก็ผ่านกันมาหมดแล้วล่ะ พฤศจิกายนนี้ล่ะ เกณฑ์เหล่านี้ก็จะหันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดาววาสนาเป็นเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสก็เข้าไปอยู่ในเรือนของการเงิน ในขณะที่ดาวการเงินเองก็ไปได้อุดมเกณฑ์ยังเรือนปุตตะ ส่วนดาวปุตตะก็ มาเป็นมหาจักรอยู่เรือนวินาศซึ่งก็คือเดือนของดาวพฤหัสนั่นเองนะครับ และด้วยวงรอบของการส่งถ่ายกำลังแบบนี้นั้น พฤศจิกานะครับ จะเป็นเดือนที่การเงินรายรับรายได้ของชาวมังกรจะมีขยับ จนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ ดีขึ้นนะเอาลองไปสังเกตดูก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม จะใต้โต๊ะหรือว่าหลังบ้าน โอ้ยมีโอกาสที่จะได้รับเงินแทบจะทุกทางเลยนะครับ มังกรหลายคนเดือนนี้นะก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินแสนด้วยนะครับ ถ้าพื้นดวงพื้นชะตาดีๆเนี่ยอาจจะถึงเงินล้านเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ดาวพฤหัสนั้นมาจากเรือนสาชะ เพื่อนฝูงสังคมคนรอบๆตัว จะให้การสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมใดๆก็ตามที่มันจะก่อเกิดในเรื่องของรายได้รายรับหรือว่าผลประโยชน์ต่างๆของตัวชาวมังกรเองนะครับ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เองก็น่าจะหันกลับมาส่งเสริมสนับสนุนคุณมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะ และยังรวมไปถึงคู่ครองคนรักด้วยนะครับ หรือแม้แต่คู่หุ้นส่วนอุปถัมภ์คู่สัญญาทางธุรกิจ ก็จะส่งเสริมผลักดันเป็นอย่างดีกับชาวมังกรในเดือนนี้ด้วยนะครับ หลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าไปพบกับ คนอุปถัมภ์หรือว่าผู้อุปถัมภ์ใหม่ๆด้วยนะครับหรือว่าคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน แล้วก็ผลประโยชน์ในเดือนนี้ใหม่ๆด้วย เน้นเป็นพิเศษเลยก็คือ คนที่มารักมาชอบกันนั่นแหละครับ พฤศจิกายนเนาะ คนรักจะหันกลับมาคุยดีหันกลับมาง้อกันแล้วนะครับใครที่เคยมีปากเสียงกันก่อนหน้านี้ก็จะคุยกันดีขึ้นนะ และดาวพฤหัสนั้นก็ยังหมายรวมไปถึงองค์ความรู้วิชาการดังนั้นพฤศจิกายนนะครับมังกรก็อาจจะได้ค้นพบวิธีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ในการเรียกเงินหรือว่าสร้างรายได้ให้กับเจ้าชะตาได้ดีอยู่อาจจะเป็นองค์ความรู้แปลกๆนะครับที่ เราเพื่อนๆเอามาบอกต่อนะครับและที่สำคัญไอ้องค์ความรู้นั้นมังกรสามารถที่จะจับเอาไปต่อยอดหรือว่าประยุกต์หาเงินหาทองได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมังกรก็จะมีเรื่องชื่นมื่นเกี่ยวกับการเงินเข้ามาก็แล้วกันและถ้าเรามองไปในเรื่องของงานต่อนะ ก็ต้องมาดูที่ดาวพระศุกร์นะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นท่านเป็นดาวการงานของชาวมังกรนะดาวพระศุกร์ไปอยู่ที่เรือนวินาศของชาวมังกรแต่ก็ได้ตำแหน่งมหาจักรทั้งเดือนเลยนะครับถึงแม้จะบอกว่าอาการเงินนั้นจะดีแต่ว่า ดูเหมือนว่าภาระหน้าที่ก็จะยังคงเยอะอยู่นะครับ มหาจักรต้องฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่นะกว่าจะได้ก็ต้องบุกบาฝ่าฟันกันโฉงเฉงช่างหนักหนาผาดโผนน่ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะครับเห็นไหมครับไม่ได้มาง่ายๆนะมหาจักรเนี่ยต้องรุยต้องสู้ก่อนต้องลงทุนลงแรง แลกดาบแลกหอกแลกง้าวกันเลยล่ะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันไปเลยนะครับมหาจักรนั้นใจจะใหญ่พอตัวเลยล่ะครับถ้าพูดกันถึงเรื่องของงานชาวมังกรนะ แต่ก็เอาเถอะครับเหนื่อยแต่สุดท้ายมันก็จะได้นะครับแล้วก็จะได้เป็นแบบ2เท่า3เท่ากันเลยนะไม่ใช่ได้แบบปกติมันเหมือนกับการเดินทางบนเส้นทางที่อาจจะมีทางคดโค้งไปมานั่นแหละครับถ้าเดินแบบปกติจริงๆจังๆก็อาจจะต้องใช้เวลานานเดินไปตามเส้นทางที่ราบเรียบนะครับ แต่ว่าในลักษณะของมหาจักรของชาวมังกรนั้น ทางที่กูมีกูไม่เดินแต่ทางที่กูเดินนั้นคนอื่นไม่มี <laughs> มันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นละครับก็คือลงข้างทางไปเลย ตัดป่าลัดเขาไปเลยครับบุกบ่าฝ่าฟันเจออุปสรรคขวากหนามแต่มันก็ถึงเป้าหมายเร็วอ่ะเนาะ มันก็จะเป็นซะอย่างนั้นละครับดังนั้นสิ่งที่อยากจะได้นะครับ ก็ขอให้ชาวมังกรสู้ๆก็แล้วกันนะครับและสิ่งที่อยากจะเตือนให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งก็คือในเรื่องของพระเดชของตัวเองนะมังกรนะรู้สึกว่าพฤศจิกายนนี้มังกรจะใช้พระเดชเยอะไปหน่อยนะครับค่อนข้างที่จะดุดันเนาะมังกรได้ตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับอันยาวนานแล้วอันนี้ก็คนรอบข้างเขาก็อาจจะอึดอัดได้นะครับ และผมเองก็จะไม่ตัดสินใจบอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเหตุการณ์ก็จะต่างกันไป อย่างผู้ที่อยู่ในจุดที่ต้องเป็นผู้นำเป็นแม่ทัพ ในศึกครั้งสำคัญแน่นอนว่าทุกอย่างมันต้องเด็ดขาดครับ และก็แน่นอนว่าแรงต่อต้านอำนาจของคุณมีแน่นอนครับ เพราะในเรือนของการงานเองก็มีดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระอังคารและก็ดาวพระอาทิตย์อยู่ร่วมกันอยู่ หรือแม้แต่ดาวคู่วิวาทอย่างดาวพระอังคารกับดาวพระพุธก็อยู่ร่วมเรือนกันเช่นกัน สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือนะครับความขัดแย้ง การมีปากเสียงกับผู้ร่วมงานร่วมกิจกรรมกันนะสำหรับมังกรที่มีบริวารก็ดูเหมือนว่าคุณจะดุบริวารไปสักนิดนะครับ หรือแม้แต่มังกรผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชา นะครับ ช่วงนี้หัวหน้าเจ้านายก็อาจจะจุกจิกในเรื่องของงานอยู่สักนิดนะครับ และตัวคุณเองก็จะต่อต้านด้วยไม่พอใจ ดวงดาวท่านส่งอิทธิพลมาอย่างนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือพยายามลดพระเดชลงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มพระคุณเพิ่มเข้าไปนะ จะทำให้อุณหภูมิในการทำงานมันสงบ แล้วก็น่าทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือถ้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ปากอย่าไวใจอย่าร้อนก็แล้วกันนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็อาจจะจู้จี้อยู่บ้างกับคุณนะครับ แต่ว่านะครับต่างก็ล้วนแล้วแต่เพื่องานทั้งนั้นไม่ได้โกรธหรือว่าเกลียดเป็นส่วนตัวเลยนะครับ แถมยังได้ค่าตอบแทนเพิ่มเข้ามาอีกด้วยซ้ำไปเนาะ ดาวการงานอยู่ในเรือนวินาศนะครับ มังกรหลายคนก็น่าจะเริ่มมองหาลู่ทางหรือว่าโอกาสใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในชีวิตนะ หลายคนก็อาจจะได้ไปทำงานในที่ใหม่ๆ หรือว่างานใหม่ๆ แต่ก็มีอีกหลายคนที่หันกลับไปทำงานเดิมๆที่เคยทำมาแล้ว ซึ่งเป็นงานที่ตัวเองถนัดนะครับ แล้วก็ทำได้ดี คือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือพฤศจิกายนนะครับ ไอเดียความคิดนะครับ การพัฒนางานจะมีการโลดแล่นโดดเด่นมาก และงานเองก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวชาวมังกร งานที่ต้องได้เดินทางบ่อยๆนะเที่ยวไปเที่ยวมา หรือว่างานที่ต้องออกไปทำนอกสถานที่ งานที่ต้องมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังคมผู้คน ต้องได้เจรจาต่อรอง ต้องได้พูดคุยนะครับ จะได้รับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็รายได้ แล้วก็ยังรวมไปถึงงานทางไกลนะครับ งานต่างประเทศหรือว่า งานที่ต้องดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษา แม้แต่งานออนไลน์นะครับงานที่ทำบนโลกโซเชียลพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แถมก็อาจจะได้ลาภลอยมากินแบบง่ายๆด้วยนะครับ แต่อีกจุดที่อยากจะให้สังเกตดูก็คือมฤตยูนะครับที่อยู่ในเรือนพันธุเล็งลงมายังเรือนการงานก็มาเจอกับคู่ขัดแย้งนะครับ อย่าง พระอังคารแล้วก็พระอาทิตย์พอโยกหน้าเข้าไปก็ไปเจอพระเกศที่อยู่ในเรือนอริ โยกหลังเข้ามาก็มาตกที่เรือนการเงิน ซึ่งก็มีดาวพฤหัสเข้ามาครองเรือนอยู่นะครับ จุดนี้ผมก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของความใจดีใจบุญของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ ชาวมังกร โดยเฉพาะกับเราญาติๆนะ พอเห็นเขาเดือดร้อนหรือว่าเขามาขอความช่วยเหลือก็จะช่วยนะครับแต่ก็เอาเถอะผมก็ไม่ได้บอกว่าช่วยดีหรือไม่ช่วยดีนะครับแต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าประมาณช่วงกลางๆเดือนก็อาจจะมีความตึงเครียดในเรื่องของการเงินอยู่หรือแม้แต่ หากตัดสินใจช่วยไปแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดวิตกกังวลอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าช่วยเท่าที่เราไม่เดือดร้อนก็แล้วกันนะครับ ตัวเองก็เพิ่งจะเริ่มขยับดีนะครับภาระก็ยังเยอะอยู่เดี๋ยวจะเป็นการเอ็นดูเขาแล้วเอ็นตัวเราจะขาดเองนะครับ 1-8 การงานก็ยังคงมีความจุกจิกอยู่นะครับ ภาระที่จะต้องแบกรับผิดชอบก็ค่อนข้างที่จะเยอะระมัดระวังหัวเสียกับคนใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ 7 วันที่ 8 นะ พอขยับมาประมาณวันที่ 9 ถึงวันที่ 17 นะครับถึงแม้ว่าภาระการงานหน้าที่ความรับผิดชอบจะยังคงเยอะอยู่แต่มังกรจะรู้สึกโล่งขึ้นกว่าช่วงต้นๆเดือนนะความขัดแย้งเองก็จะน้อยลงด้วยความร่วมมือจากคนใกล้ตัวก็จะเริ่มเข้ามาแทน คู่รักคู่ครองคู่สัญญาหุ้นส่วนเองก็จะเริ่มเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้นนะครับ และยิ่งขยับเข้าไปช่วงปลายเดือนนะครับคือตั้งแต่วันที่ 18 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยจะเป็นการที่ดีมากของชาวมังกรเลยนะครับการงานจะมีความคล่องตัวสูงมากนะมันเหมือนกับ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นน่ะมีแหล่งเงินใหม่ๆไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยในช่วงนี้นะครับหลายคนทำงานที่บ้านหรือว่าดัดแปลงพื้นที่บ้านพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนั้นเอามาก่อเกิดในเรื่องของ รายได้หรือว่าในเรื่องของการสร้างเงินด้วยก็จะเกิดความโชคดีในส่วนนี้นะครับและยังมีโอกาสที่จะได้ลาภจากเราเด็กๆด้วยนะหรือว่างานเสริม แต่อย่างไรก็ตามนะครับต้นๆเดือนก็ให้ระมัดระวังการขับรถขับราหรือว่าการเดินทางสักนิดหนึ่งเนาะ ส่วนความรักนั้นนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะมีข่าวดีๆเข้ามากับชาวมังกรนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ใครที่เคยมีปัญหาปากเสียงทะเลาะกันแบบไร้เหตุผลปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายลงลดลงนะครับจะหันกลับมาส่งเสริมแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการทำมาหากินกันมากขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างในบางจังหวะที่อาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นการถกเถียงต่างๆก็จะเป็นไปตามการ ทำงานหรือว่าเป็นในเรื่องของกระบวนการของการพัฒนางานนั่นแหละครับให้เกิดความเจริญงอกงามมากขึ้นนะครับและในส่วนของคนโสดนั้นก็ดูเหมือนว่าจะสมหวังมากขึ้นนะครับในเดือนนี้ ดาวพฤหัสบีบหน้าดาวพระศุกร์บีบหลังนะครับแล้วก็เล็งปลายหอกไปยังเรือนคู่ครองนะครับ จะเป็นเดือนที่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับรักครั้งใหม่ๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนเก่านั่นแหละแต่ว่ากลับมาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับประกอบกับเสน่ห์ของชาวมังกรก็ล้นหลามเลยในเดือนนี้นะ ผู้คนก็จะเข้าหาอยากพูดคุยอยากสานสัมพันธ์อันนี้ก็รวมไปถึงต่างเพศด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยดาวศุภเคราะห์ที่บีบหน้าบีบหลังนะครับแต่ว่าดาววาสนาของชาวมังกรที่ถูกบีบนั้นกลับเป็นบาปประเคราะห์นะครับ มันก็มีความต่างหรือว่ามีความเข้ากันได้ยากอยู่นะครับดังนั้นผมถึงมองว่าภายในใจลึกๆของชาวมังกรเองก็น่าจะ เป็นความรักแบบกล้าๆกลัวๆอยู่นะ หรือว่ามันจังหวะมันยังไม่เต็มที่นะครับ จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่ละแต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันมีเข้ามาในครั้งนี้ มันก็มีแรงต้านภายในใจของคุณต้อง ถึงกับชั่งน้ำหนักดูกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็เอาเถอะครับยังไงมันก็มีมิตรภาพดีๆเข้ามาแล้วเนาะใจเย็นๆกันสักนิดนึงเดี๋ยวสักประมาณธันวาคมนะครับ มันจะชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดมากกว่านี้อยู่ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวมังกรกันก่อนนะครับยังไงกับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเปิดฟ้าส่องดาวด้วยนะครับ สำหรับชาวมังกรนะครับ พอผ่านตั้งแต่ช่วงตุลาคมไปได้แล้วนะ ผมมองดูตามรูปของดวงดาวแล้ว จะมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ คงจะไม่ได้ติดขัดอะไรมากเหมือนช่วงที่ผ่านๆมาแล้วละหรือต่อให้ติดขัดอยู่บ้างนะครับ ในบางท่านผมก็อาจจะมองว่ามันมีทางออกหรือว่าสามารถที่จะหาหนทางฝ่าฟันไปได้ นะครับ โดยไม่ยากเย็นอะไรมากนัก ก็สำหรับ EP นี้ก็คงจะฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่เดือนธันวาคม EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ